สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานราศีสิงห์ราศีสิงห์พิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า พลังงานราศีสิงห์นะครับผม โอเค พลังงานราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิต ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ครับคุณได้ Seven of Pentacles นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีจุดสำคัญมีจุดเปลี่ยนมีจุดที่คุณเองจะต้องคิดและพิจารณานะครับผม พิจารณาเรื่องอะไรบ้างนะฮะอันที่หนึ่งคือสำหรับใครที่ อยู่ในความสัมพันธ์ <coughs> จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะต้อง อมองดูว่าความสัมพันธ์นี้เป็นของคุณอีกไหมนะครับผมโอเคไหมด้วยพลังงานของ Seven of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่คุณพิจารณา สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงนะฮะในความสัมพันธ์ก็ดีในเรื่องของงานก็ดีในเรื่องของการลงทุนก็ดีนะครับ แล้วก็พิจารณาว่ามันคุ้มค่าคุณจะไปต่อไหมนะฮะถ้าใครกำลังใครกำลังเมามันกับเรื่องของความสัมพันธ์นะแล้วก็ไม่ทันฉุกคิดว่าโอเคจะ เขาเรียกอะไรดู in perpetual cycles เป็นเป็นเหมือนกับ daily routine เป็นเหมือนกับอะไรอะที่คุณทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยผมรู้สึกว่า กลับมาฮะเออหมอปองบอกให้กลับมาแล้วกลับมากลับมามาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำให้ตัวคุณ achieve หรือว่าบรรลุเป้าหมายของชีวิตของคุณหรือไม่นั่นเองนะฮะด้วยพลังงานของ Seven of Pentacles นะครับผมถึงแม้ว่าพลังงานเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของ material อาจจะเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องงานก็ตามแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะผมรู้สึกว่าอันนี้พูดถึงชาวราศีสิงห์ที่ความสัมพันธ์ในระยะยาวว่าโอเคเราควรจะทำอะไรให้ดีขึ้นไหมในความสัมพันธ์นี้ spice things up เหมือนเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองคบกันมานานแล้วเห็นหน้ากันบ่อยมากเห็นหน้ากันทุกวันแล้วรู้สึกเริ่มที่จะ จืดเริ่มที่จะ เฉยๆกับสิ่งต่างๆนะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ตัวคุณเองอาจจะ set up plan อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้ความสัมพันธ์มัน ตื่นเต้นมากขึ้นนะโอเคเป็นสถานการณ์นั้นนะฮะ คุณได้ Six of Wands โอ้ เป็น long term success ด้วยนี่นะอ่ะโอเค ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าคุณ achieve อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นเรื่องของงาน ถ้าเป็นเรื่องของงานก็มีเกณฑ์ที่จะ ที่ทำอยู่เนี่ยได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่เป็นที่น่าพอใจนะฮะ สำหรับบางส่วนของชาวราศีสิงห์นี่เรียกว่าเป็นเหมือนกับ stand out เลยคือแบบดีขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมาเลยอยู่ใน spotlight ซึ่งผมรู้สึกว่าจะทำให้ตัวคุณรู้สึกภูมิใจพอสมควรนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่าตัวคุณเองจะต้องทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ให้มันให้มันเด่นชัดให้มันชัดเจนให้มันจริงจังมากขึ้นเพราะว่า Six of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่สมมุติว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่นานแล้วคุณเองอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันตื่นเต้นมากขึ้นสำหรับใครที่ความสัมพันธ์ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะฮะ Six of Wands ยังหมายถึงคุณจะมีความตื่นเต้นอะไรที่เหนือความคาดหมายเข้ามานะ Six of Wands และยังเป็นเรื่องของ เอ่อมันมีบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นอาจจะเป็น good surprise เป็น good news สำหรับ สำหรับครอบครัวอย่างเช่นมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นอ่า นะครับมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นตื่นเต้นทันทีทำไมคะหมอก็เอาตั้งแต่ค่าทำคลอดเอาตั้งแต่ค่าเลี้ยงดู <laughs> ภาพแบบเหมือนกับ flashback เข้ามานะภาพของลูกนะโหค่าเทอมนะค่าทำคลอดค่านู่นนี่นั่นเลี้ยงมันกว่าจะโต <laughs> เออ flashback เข้ามานะสำหรับใครที่หมอค่าหนูอายุหกสิบหนูคงไม่มีลูกแล้วนะ ถ้าหกสิบเนี่ยผมคงจะเรียกว่าพี่นะ <laughs> ไม่ไม่ใช่หนูแน่ๆนะฮะ เป็นสถานการณ์ที่ด้วยพลังงานนี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณนะฮะ แล้วคุณเอง คิดว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะผมรู้สึกว่านี่คือ transition ของตัวคุณคุณจะเกษียณอย่างสมวัยหรือคุณเองจะ enjoy life แบบโลดโผนก็แล้วแต่นะ <laughs> โอเคอ่ะบางคนหกสิบยังแซบอยู่ <laughs> อ่ะต่อไปนะฮะ คุณได้ Ten of Swords อ่ะ มันมาถึงจุดที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ฟิตกับกับไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วนะครับผมมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้อง give up มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองจะต้อง อ่าสำหรับใครที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะด้วยพลังงานนี้นะไม่ว่าจะในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่รอให้เขากลับมาเลยนะผมรู้สึกว่านี่คือ the moment นะฮะ the moment ที่คุณเอง let go นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ คือ Six of Wands และยังไม่สำเร็จเนี่ยมันหมายถึงอะไรรู้ไหมมันหมายถึงตัวคุณเองไม่มีวันที่จะได้ความสัมพันธ์นี้หรือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ของคุณนะฮะแต่ถ้าอยากจะเด่นชัดแน่ใจเป๊ะๆอันนี้ต้องใช้โหราศาสตร์ในการวิเคราะห์แต่พลังงานนี้มันหมายถึงเนี่ยต่อให้คุณอยู่ในจุดที่ได้เปรียบหรือว่าดีที่สุดแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ก็หมายความว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นเกือบจะเป็นไปไม่ได้แล้วผม อ่าโอเคผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกันที่ที่มันจะเป็นไปไม่ได้อาจจะมีแบบ epic เอ่อซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ epic ซึ่ง epic เนี่ยเกิดขึ้นได้แต่มันเกิดขึ้นยากเท่านั้นเองฮะอย่างเช่นคนที่แบบมี Saturn อยู่ในในเรือนที่เจ็ดของของตัวเองนะฮะต้องไปเจอคนที่มี Saturn ด้วยกันที่เป็น Saturn opposition แล้ว ถึงจะเกิดเป็นคู่ได้ คือเอาแค่หาคนที่มี Saturn opposition กับคุณเนี่ยก็ยากอยู่แล้ว แล้วเอ่อ probability หรือว่าความเป็นน่าจะเป็นที่จะเข้ามาเจอคุณเองอีกนี่ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ ไม่ใช่เกิดไม่ได้ แต่เกิดขึ้นยากเท่านั้นเองนะเห็นไหม อ่ะเราไปต่อเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เลยดีกว่า ไขข้อข้องใจ <laughs> คุณได้เรื่องคุณได้ Nine of Wands อ่าโอเค Perseverance นะฮะ Resilience Test of Faith คุณจะเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องต้องเช็ค sound check เช็คความสัมพันธ์ เช็คบางอย่าง นี่คือจุดที่เหมือนกับ the moment the moment เอ่อเป็นจุดหนึ่งเป็นสถานการณ์หนึ่งที่สำคัญกับ ชีวิตของตัวคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณเองอาจจะถูกทดสอบหรือคุณเองได้รับการทดสอบในในเรื่องของความเชื่อของคุณในเรื่องของความศรัทธาของคุณในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีอะไรที่สั่นคลอนความสัมพันธ์ของคุณ อันนี้อาจจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรดี มอนิเตอร์ให้ดีๆนะฮะดูให้ดีๆว่าคู่ของคุณเนี่ยยังอยู่กับคุณหรือเปล่านะฮะอ่าโอเคไหม คุณได้ Eight of Pentacles อ่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างท้าทายสำหรับคือสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะว่า เหมือนกับนี่คืออีก next นี่คืออีกเฟสหนึ่งนี่คืออีกจุดหนึ่งของความสัมพันธ์ของคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องปล่อยไป let go ไป แล้วคุณเองอาจจะต้องดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปนะ ผมรู้สึกว่า เป็น เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นะฮะชาวราศีสิงห์นะครับโอเค คุณได้ Queen of Cups ในช่วงนี้นะฮะมันหมายถึงคุณเองอาจจะต้องมี compassion นะมีความเมตตาปราณีนะฮะมีความเมตตากรุณา กับใครกับอะไรนะฮะถ้าคุณเองไม่ได้มีความเมตตาปราณีให้กับใครก็แล้วแต่อย่างน้อยนะฮะชาวราศีสิงห์คุณควรที่จะมีความเมตตากับตัวคุณเอง เมตตากับสิ่งที่คุณเลือก เมตตากับสิ่งที่คุณทำ <coughs> แล้วก็ไว้ใจนะฮะในสิ่งที่คุณทำนั่นคืออย่างน้อยที่สุดที่ตัวคุณเองควรจะได้รับนะครับผมคุณเองไม่ต้องไปคาดหวังให้ผู้อื่นมาเมตตาหรือว่า มา เขาเรียกอะไรเข้าใจนะฮะอย่างน้อยตัวคุณเองต้องมีเมตตาสำหรับตัวคุณเองถ้าคุณเองรู้สึกว่า เออความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ครับมันเป็นสถานการณ์นี้นะด้วยด้วยพลังงานนี้ยิ่งมันชัดเจนด้วยพลังงานของ Ten of Swords เป็นสถานการณ์ที่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็น เหมือนกับ losses นะมีมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ที่สูญเสียไปนะฮะอืมโอเค ไปดูเรื่องของงานบ้างดีกว่าอะความสัมพันธ์นะฮะ คุณได้ ในเรื่องของการงานคุณได้ The Chariot ไม่เลวนะฮะในช่วงนี้งานอาจจะดีขึ้นนะครับผมตามลำดับในสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง take control มากขึ้นคุณเองมี เขาเรียกว่ามีเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร มีอำนาจมากขึ้นนะฮะมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีสถานการณ์ที่เป็นประโยชน์กับความก้าวหน้าของคุณนะมีโอกาสดีนะผมรู้สึกว่านี่คือสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะต่อยอดหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างสำเร็จนะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ คุณเองเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะไม่ว่าคุณเองจะเห็นความสำเร็จอยู่ตรงหน้าหรือไม่ก็ตามนะฮะคุณได้ คุณได้ Page of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่เนี่ยความสำเร็จมันจะ manifesting แต่ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆมันเหมือนกับคุณเองอยู่ในอุโมงค์แล้วคุณเองพยายามทุ่มเททำมาสักระยะหนึ่งแล้วและจุดเนี้ยคุณเริ่มเห็นแสงแสงที่ปลายอุโมงค์มันใหญ่ขึ้นจากจุดกลายเป็นวงกลมกลายเป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะคุณเองก็ ดำเนินสถานการณ์ทำไปก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะฮะคุณได้ Knight of Swords นะเออผมรู้สึกว่านี่คือคุณ กำลังจะเข้าเส้นชัยในหน้าที่การงานในสถานการณ์นะฮะในเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าก็ balance บางอย่างของตัวคุณคือความสัมพันธ์อาจจะดูปล่อยวางอะไรบางอย่างไปแต่ว่าคุณเองจะได้รับในสิ่งอื่นที่ทดแทนความสัมพันธ์นั้นซึ่งผมก็คิดว่า มันก็เป็นจังหวะหนึ่งของชีวิตของคุณซึ่งถ้าเกิดคุณ คุณ ให้เขาแหละคุณเองมี compassion มีมีความเมตตากับตัวคุณเองมากพอมีความเมตตากับ partner ของคุณหรือว่าอะไรคุณเองก็จะก้าวมันก้าวผ่านมันไปได้นะฮะ โอเค แต่หมอคะแล้วหนูจะต้อง let go จริงๆเหรอหรือหนูจะต้องไปหรือหนูจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นะเอาตรงนี้นะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับ partner ของคุณด้วยถ้าใครสามารถที่จะวิเคราะห์ความสัมพันธ์จากตัวตัวคุณเองแค่ฝ่ายเดียวเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ที่พูดง่ายๆว่านี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองครึ่งหนึ่งนะถ้ามันจะถูกมันก็จะถูกแค่ครึ่งเดียวมันจะต้องมี คู่ของคุณมี partner ของคุณเข้ามาวิเคราะห์ร่วมด้วยนะครับผมโอเคไหมมันเหมือนกับ สมการน่ะคุณมี x แล้วก็เท่ากับ c x บวก b เท่ากับ c x บวก y เท่ากับ z แล้ว แล้วถ้าคุณไม่รู้ y เออ คุณจะรู้ได้ไงว่าปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มเติมสำหรับตัวคุณมันคืออะไร เนาะโอเคไหมอ่ะนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์